สวัสดีครับมื้อนี้ก็สิมาเยี่ยมสวนป๋าแหวงครับ มาเบิ่งเพิ่นเลี้ยงม้าครับ เพิ่นยืนอยู่บ่ครับเดี๋ยว
ครับดีครับดีครับ
ครับสวัสดีครับ เอ๊ะบักไอ้ เลี้ยงม้าจักตัวครับพี่น้อง
มาหาตัว น้องคัปเตอร์
โอ้ตัวผู้บ่ครับนี่
น้องคัปเตอร์ตัวผู้
ตัวแม่สี่
ตัวผู้สุดหล่อแต่แม่ซี
โอ้
ครับ
เอาคิดจังได๋คือได้มาเลี้ยงม้าครับ
เลี้ยงไว้เพื่อ รักษาพื้นเพวัฒนธรรมของ อีสานไว้
โอ้ครับ
เพราะว่าฟื้นฟูวัฒนธรรมของบ้านเฮาคือ สร้างมาเป็นสัตว์คู่บ้านคู่เมือง
โอ้ครับครับครับ
ของไทยเฮาครับ
ครับแม่นครับแม่น
ครับ
โอ้ บัดนี้ถ้ามีผู้สนใจแม่นได้ครับให้เพิ่นมาเบิ่งอยู่บ่
ที่ผู้สนใจก็ แบ่งปันกันไปเลี้ยงครับ เลี้ยงไว้ลากล้อก็ได้ ถ้าวันเฮาลากล้อให้เด็กน้อยเบิ่งฟื้นฟูวัฒนธรรมแต่เก่าแบบโบราณเฮาที่
โอ้ครับ
เฮ็ดมาแต่ก่อนเพิ่นก็ขี่มีม้าลากล้อนะ
โอ้ครับ
ก็ลากล้อก็ได้ ว่ามันเป็นม้าไทยนี่แข็งแรง
โอ้ครับ
ม้าไทยม้าไอ้ พื้นบ้านเฮานี่มันได้แข็งแรงบ่คือม้าฝรั่งครับปลูกนำทุ่งไร่ทุ่งนานี่ก็ได้
โอ้ครับ
ครับ ถ้าเป็น ม้าของฝรั่งแล้วหนึ่ง มันดูแลยากโรคมันก็หลาย
โอ้ครับ
ครับแต่ว่าเมืองฝรั่งเขาก็เป็นเมืองอากาศเย็นแน่บ้านเราก็อากาศร้อน
อันนี้มันเป็นม้าพื้นเมืองของเราสมัยแต่ก่อนบ่ครับของแท้
แม่นมาพื้นเมืองเฮานี่ล่ะ
โอ้ครับ
ปรับปรุงพันธุ์ขึ้นมาเรื่อยๆมันก็ใหญ่ไปเรื่อยๆอย่าให้ลูกสมแม่แม่สมลูกมันก็น้อยลง
โอ้ครับครับ
ครับตอนนี้มันก็ สมพากันไปเรื่อย เปลี่ยนสายมันก็สูงขึ้นไปเรื่อย
โอ
แต่ก่อน้บ้านเฮาไปจังเอิ้นม้าแกบม้าแกบ ว่าข้อเดียวกันสมกันพ่อแม่เดียวกันมันก็เป็นม้าแกบนะ
โอ้ครับ
สมมาตัวนี้สมมานี่แข็งแรงให้บ่นี่เพิ่นจะแข็งแรงเพิ่นจะ
<laughs> ครับ
<laughs> สร้างได้ออกมาเศร้าแรงอะไร
โอ
ความแข็งแรงเนี่ยเขาจะบ่งบอก
้ พุ่นยืนสง่าผ่าเผยครับเพิ่นนี่
ครับ
สีขาวงามเลย
กินง่ายอยู่ง่ายครับ
นี่ว่าพระเอกขี่ม้าขาวพุ่นนะ
<laughs>
โอ้ตัวแม่ทั้งเบิดบ่ครับสี่ตัวน่ะ
ครับ แม่นครับ
โอ
ก็รับงานทั่วราชอาณาจักรแห่พระเวทออกงานเที่ยวงานหยังออกงาน
้
มีงานรับจ้างก็ไปครับ
โอ้ครับ
กันทราก็จ้าง150,000
โอ้
ไปแห่ขบวน
นี่บ่ครับเจ้านี่บ่
แม่นครับ
เจ้าจังก่อครับชื่อลืมเลย
น้องคัปเตอร์
โอ้น้องคอปเตอร์
ครับ ไปเป็นทีมงานของเมืองอุบล
โอ้
ถ้ามีงาน
โอ้ออกงานตัวเพิ่นนี่
ออกงานได้ครับ ถ้ามีงานนั้นก็
โอ้
ออกได้ครับ
โอ้
งานแห่นั่งต่างๆแห่ขบวนนั่งต่างๆ แห่พระเวท ขบวนแห่นะครับถ้ามีขบวนแห่สำคัญสำคัญของประวัติศาสตร์เขาจะเอามาไปแห่กับสร้าง
โอ้ครับ
พม่านี่นะครับเป็นหลัก
ครับ ครับครับครับ
กันตนาผมก็ไปครับ
โอ้
ทางเคาน์เตอร์
โอ้หน่อยคนได้สิมาเลี้ยง มา สมมุติเขาเลี้ยงแต่งัวแต่ควายเนาะ
เลี้ยงไว้ครับเขา ก็ถามผมเลี้ยงม้าไว้หยังว่าซั่นไว้ เลี้ยงไว้ประดับบารมีเจ้าของนี่ล่ะ
โอ้ ครับครับ
ครับ ม้าเป็นคู่บ้านคู่เมืองของไทยเฮาจะไป ปล่อยปละละเลยถิ่มของเก่าเฮา
เออ
รักษาไว้ให้ลูกให้หลานเบิ่ง
พิกัดก็อยู่ อำเภอนาจะรวยแม่นบ่ครับ
พิกัดอยู่อำเภอนาจะรวยครับ อยู่บ้านนาเนี่ย
โอ้ถ้าคนผู้ใดสนใจอยากมาเบิ่งนะครับเนาะ
ครับผมก็ปล่อยทุ่งนี่ล่ะ
โอ้
25 ไร่ปล่อยทุ่งเลย
แถวบ้านนานะครับเนาะ
ครับ
ไร่ป๋าแหวงนี่ โอ้ โอ้นั่นตัวเมียเพิ่นเนาะครับเนาะ
ตัวเมีย ผสมแล้วบ่ล่ะ
โอ้ ผสมเลยสามตัวแล้วครับ
ผสมสาม
โอ้ออกมาอีกสาม
แม่นั่นกำลังออกแม่นั่นสิออกสิ้นเดือนนี่
นั่นแม่น้อยบ่ครับนั่น
แม่นั่นยังน้อยอยู่
โอ้ยผม
เป็นลูกหมาอยู่
มื้อนี้ก็มาค่ำมันก็เลยมืดแน่ มาเยี่ยมเพิ่นนะครับ บ่สิมาเบิ่งฟาร์มหมูเพิ่น อยู่จังไสครับฟาร์มหมูเพิ่นน่ะ
อยู่ตั้งป่าปามครับ
โอ้มันมืดแล้วครับโอ้แล้วมื้อหน้าครับเนาะ
ครับ
ครับมื้อนี้ก็คือพอส่ำนี้แหละครับคลิปนี้ครับ ครับสวัสดีครับป๋าแหวงครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับป๋า
ครับครับ ครับ
เป็นไงคือบ่เนาะ
ครับคลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับผม คนหัวใจเกษตรนะครับเด้อ